สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อาจจะมาแปลกนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่โชว์หน้าโชว์ตานะ ขอโชว์เป็นตุ๊กตาน่ารักนะคะ วันนี้เราจะใช้สีน้ำนะคะ จากร้าน10 บาทนะ แล้วก็ร่างด้วยสีไม้นะคะ เรามาเริ่มร่างกันเลยนะ อันนี้ใช้สีน้ำตาลนะคะ สีไม้นี้ก็เป็นสีไม้อันเดิมเนาะที่ครูเคยซื้อมานะคะ เราเคยมาทดสอบคราวก่อนนะคะส่วนสีน้ำร้าน10 บาทเนี่ยวันนี้นะคะเป็นคราวที่แล้วใช้สีเทียนใช่ไหมแล้วก็มันก็จะมีสีน้ำมาด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่8สีเนาะอันนี้ครูจะมาวาดเห็นหูยาวๆอย่างนี้รู้เลยนะคะ ก็คือเป็นน้องกระต่ายน้อยนะคะ ครูค่อนข้างจะชอบนะสัตว์ตัวนี้นะแล้วก็ชอบแบบสัตว์มีขนน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ครูใช้สีน้ำตาลเนี่ยเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันจะมีนะคะ สีน้ำตาลอยู่ที่ตัวนะแต่ว่าที่ครูจะไม่ใช้สีดำหรือดินสอเลยเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้งานเลอะได้นะส่วนใหญ่เวลาครูร่างภาพครูจะเลี่ยงการใช้ดินสอนะคะ ก็ร่างไปเรื่อยๆนะคะสำหรับกระต่ายตัวนี้นะ กระดาษวันนี้นะคะที่ครูใช้นะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะเรนาซอง300 กรัมนะคะมันจะเป็นเล่มสีฟ้าๆนะคะก็คือเป็นกระดาษที่เหมาะใช้กับสีน้ำนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าสีน้ำราคา10 บาทเนี่ยจากร้าน10 บาทที่มีสีเทียนแถมเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะมันจะสวยงามขนาดไหนนะเดี๋ยวมารอดูกันนะตอนนี้ครูก็ร่างภาพไปร่างไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับน้องกระต่ายนะคะ ก็มีลูกกลมๆด้วยนะคะนี้น่าจะเป็นไข่อีสเตอร์นะเพราะว่ากระต่ายตัวนี้น่าจะเป็นกระต่ายอีสเตอร์นะก็มีดอกไม้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้ครูก็กำลังร่างอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครูก็เริ่มลงสีนะคะไม่ใช้พู่กันเขานะขอใช้พู่กันของครูนะคะเป็นพู่กันสีน้ำนะจริงๆก็เป็นพู่กันที่ใช้กับสีโปสเตอร์ด้วยนะคะสำหรับพู่กันเนี่ยอันนี้ก็คือลงสีเหลืองนะสังเกตอย่างหนึ่งว่าสีของเขาเนี่ยเนื้อมันจะไม่ค่อยหนาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับสีน้ำตัวนี้นะต้องคอยจุ่มเยอะๆนิดนึงนะอันนี้ครูก็ลงแบบเปียกนะคะก็คือจุ่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ค่อยเติมสีลงไปนะคะเขาเรียกว่าเปียกปนเปียกนะคะบางท่านเขาอาจจะลงน้ำไปก่อนนะคะแล้วลงสีของครูก็คือลงสีแล้วก็ผสมน้ำลงไปเลยแล้วค่อยๆเติมสีเข้าไปเรื่อยๆนะคะก็สีของเขาก็เนื้อจะไม่ค่อยหนามากนะคะต้องค่อยๆจุ่มเยอะๆนะสีถึงจะออกนะคะ ตอนนี้ครูก็เริ่มลงน้ำหนักนะคะตอนนี้ยังเปียกอยู่นะ แล้วก็โอเคนะคะสีเหลืองเขาก็โอเคนะคะพอใช้ได้นะคะก็ข้างสดแต่ก็ต้องแบบเหมือนเดิมนะคะค่อยๆจุ่มหนาๆนิดนึงนะถ้ามันเป็นสีที่แบบเป็นสีที่ใช้สีน้ำจริงๆเนี่ยที่มีราคาแพงกว่านี้เนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้จุ่มเยอะนะสีจะออกนะคะแต่ก็ไม่ได้มีแบบร่องรอยของเนื้อสีที่มันแบบทำให้เป็นด่างเป็นดวงอะไรนะคะมันก็โอเคอยู่นะ นี่ครูก็เริ่มนะที่จะเก็บรายละเอียดนะคะครูลองใช้ทุกสีเลยนะสำหรับนี้มันจะมี8สีนะคะครูก็จะเขียนไปตามแบบภาพน้องกระต่ายที่ครูร่างไว้นะคะว่าตัวเขาเป็นสีอะไรนะก็จะเติมไปนะคะ ก็ถือว่ามันก็โอเคนะคะสำหรับการฝึกฝนนะสำหรับตัวสีน้ำนี้นะคะ นี่ครูก็ลงไปเรื่อยๆนะคะ บางคนก็อาจจะลงแบบสีบางๆนะใสๆบางๆนะคะ นี่ครูก็จะเก็บน้ำหนักไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ได้หนามากแล้วก็ไม่ได้บาง <laughs> บางมากนะคะ ก็คือจะเป็นแบบลักษณะที่ก็จะมีเว้นขาวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ครูก็ลงสีดอกไม้นะ ก็ใช้สีนะที่เขามีอยู่นะ ก็เติมสีเห็นไหมคะนี่ก็คือแต้มวิธีการแต้มของสีน้ำปกตินะคะ ก็คือเป็นลักษณะเปียกเนาะแล้วก็มีเว้นขาวบ้างนะคะ ในบางช่วงที่เราต้องการให้เป็นสีขาวเนาะแล้วนี่ก็เริ่มแห้งเริ่มหมาดๆและครูก็จะเริ่มใช้พู่กันเล็กๆนะคะพู่กันเล็กๆนี่ก็จะเป็นเบอร์ 1เบอร์ 0อย่างเงี้ยเริ่มเก็บช่วงที่เป็นตัวเขาเป็นขนก็คือจุ่มสีนะคะ จุ่มสีน้ำตาลคือเขาจะมีสีน้ำตาลด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผสมนิดหน่อยผสมกับสีที่มีความเข้มเนี่ยให้เข้มแล้วก็ค่อยๆนะคะ เขียนเป็นขนเนาะตามส่วนที่เราอยากให้เป็นเส้นขนละเอียดนะคะ ตอนนี้สีเริ่มมาแล้วก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ ครูก็เริ่มเก็บขนนะคะ สังเกตเห็นไหมว่ามันก็โอเคนะคะ มันเก็บแบบ เปียกปนแห้งได้อยู่นะ เปียกปนแห้งก็คือแบบว่ามันยังไงล่ะ เราเอามันแห้งอยู่แล้วก็เอาแบบตัวที่พู่กันเปียกๆเนี่ยไปทับได้อยู่นะ มันก็โอเคเห็นไหมคะ เป็นขนน่ารักอยู่นะ ก็สวยนะ แล้วก็ไล่น้ำหนักได้ ความใสอะไรก็มีอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเก็บไว้นานๆแล้วมันจะสีซีดลงหรือเปล่า เพราะเป็นสีน้ำที่มียี่ห้อในเนี้ยมันก็จะเข้มอยู่นะคะ แต่ถ้าเรามาฝึกมือฝึกเพื่อที่เราจะได้เขียนสีน้ำเก่งๆเนี่ยครูว่ามันก็โอเคนะ เราจะได้ ฝึกการเขียนสีน้ำนะคะ เพราะว่าสีน้ำก็จะมีหลายเกรดราคานะ บางทีก็อันนี้ถูกสุดนะ มันก็จะมี 30 กว่าบาทอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นหลักร้อยร้อยกว่าบาท แล้วก็จะเป็นแบบแยกหลอดเป็นหลักร้อยก็มีนะคะ อย่างเช่นยี่ห้อที่ครูใช้สมัยเรียนเนี่ย ก็จะเป็นยี่ห้อนะคะ จะเป็นยี่ห้อ วินเซอร์นะคะ ที่ครูใช้นะ แล้วก็จะเป็นแวนโกะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลายยี่ห้ออยู่นะ มีแพงกว่านี้ด้วยนะ แต่ว่าเอาละ ทีนี้เราก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยนะคะ เห็นไหมคะว่าแบบมันก็ทับได้นะ นี่ก็จะใช้สีน้ำตาล สีดำ แล้วก็บางทีก็เป็นสีม่วงผสมน้ำตาล มันก็จะเข้มเห็นไหมคะ นี่ครูก็ทับนะ มันแห้งไปแล้ว ครูก็ยังทับได้อยู่ ก็คือมันโอเค มันสามารถทับได้นะ แบบสีน้ำปกติเนี่ย แต่มันต้องจุ่มเยอะเห็นไหมคะ แล้วจุ่มนะ เติมน้ำก็จุ่มไป ก็คือครูใช้จานสีแยกด้วยนะ นอกจาก ในกลุ่มของเขาใช่ไหมคะ ก็มีจานสีแยกเนาะ คราวที่แล้วที่ใช้สีโปสเตอร์ในจานสีแบบเดียวกันนะคะ จริงๆใช้อันเดียวกันก็ได้นะคะ ล้างให้มันสะอาดเนาะ จานสีเนี่ย เห็นไหมครูก็แต้มสีเขียวนะคะ สีเขียวเขาบางมากเลยเห็นไหมครูจิ้มมาจากในหลุมเขาเลยนะ มันก็บางเห็นไหมคะ มันไม่ค่อยออก มันก็ค่อยๆจุ่มแรงๆนะคะ จุ่มลึกๆนิดนึงเห็นไหมนี่ครูก็แต่งเนาะ เขียนรายละเอียดที่หมวกของน้องกระต่ายเนาะ เริ่มจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้ก็เขียนปากเขานะคะ ก็ใช้การตัดเส้นเนาะ ก็คือจุ่มน้ำให้น้อยๆหน่อยนะคะ ก็เน้นเนื้อสี มันก็จะเข้มนะคะ ก็เขียนไปนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ เขียนได้เลยไปซื้อมาฝึกฝนได้นะคะ เพราะว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าจะเขียนแบบ เราจะเขียนส่งครูหรือว่าจะต้องการให้มันแบบเก็บได้หรือว่า เป็นงานที่ต้องการความแบบคงทนเนี้ยควรจะเป็นสีที่มียี่ห้อนะ มันจะทนมากกว่านะคะ แต่หลักๆแล้วสีน้ำเราควรจะใส่กรอบกระจกนะคะ วิธีการเก็บนะ ไม่อย่างนั้นมันก็กระดาษเนาะ แล้วก็สีที่โดนน้ำแล้วมันจะมีผลมากเลยนะคะ อันนี้ปุ๊กก็เริ่มลงนะคะ ที่พื้นที่น้องกระต่ายเหยียบเห็นไหมก็โอเคนะ ก็ใส่ได้นะคะ เก็บรายละเอียดไปเนาะ มันจะจุ่มเนี่ย นี่ครูลองจุ่มไหมคะ เนี่ยจุ่มไหม นี่โอเคมันเกลี่ยได้เห็นไหมมันเกลี่ยออกมาโอเคอยู่เห็นไหมคะเนี่ย ได้อยู่นะ แบบโอเคเขียนแบบว่าชุ่มๆนะได้อยู่นะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะ เห็นไหม ได้อยู่นะคะ มีทานตะวัน <laughs> บางๆด้วย โอเคนะคะ ก็คือแบบโอเคเลยนะ ใช้ได้นะคะ ฝึกฝนได้นะ สีสันก็ไม่ได้ซีดจนเกินไปนะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ หรือแบบว่าถ้าเกิดใครคิดว่ามันยังไม่โอเคก็ลองซื้อแบบแพงกว่านี้นิดนึง แต่ว่าสำหรับครูเนี่ยว่ามันโอเคมากเลยนะ มันใช้ฝึกฝนได้อย่างดีเลยนะ ไอตัวการ์ตูนตัวนี้หุ่นมันดีจังเลยนะคะ แบบน่าจะครูหุ่นแบบนี้นะ <laughs> ก็นะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะ เราก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย